ไปที่จังหวัดตากครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว เพื่อให้บริการตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงทวีมณีนุชหมู่ที่ หก ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธี เปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว โดยมีนายสนงานใจยาเก๋รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ระเมศว่องวิไลรัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุภพนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬารัตน์แม่สอด ผู้แทนนายอำเภอแม่สอด กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด สาธารณสุขอำเภอแม่สอด สมาชิกพอสว ตชดสามสี่หก อบต.พระธาตุผาแดง อสม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ครับ
สำหรับการออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ในครั้งนี้ค่ะ จัดขึ้นโดยเสด็จพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการทันตกรรม บริการแพทย์แผนไทย ประเมินสุขภาพจิตและภาวะซึมเศร้า ประเมินพัฒนาการ บริการเจาะโลหิตตรวจหาเชื้อมาลาเรีย ให้ให้บริการสุขศึกษาและการออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางค่ะ โดยมีประชาชนหมู่ที่ สี่ถึงหก ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด ที่ส่วนใหญ่ค่ะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ มีปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยก็คือไข้มาลาเรีย ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ มารับบริการตรวจรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนั่นเองค่ะ